เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถ สวยๆ ถูกๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ตาโตครับ กับราคาถูกมากๆเลย สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ คันนี้ เครื่องดีเกียร์ออโต้เลยนะครับ แอร์เย็น ภายในสะอาดครับ ช่วงล่างดีด้วย เลี้ยวไม่ดัง นะครับ ถูกๆ คุ้มๆนะครับ คันนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันประจำทุกวันเลยนะครับ ได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้หน่อยนะครับ สีมีตำหนิริ้วรอยบ้างตามรูปเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตามกันชนนะครับ มีแตกนะครับ เครื่องเสียงมีนะครับ แต่ต้องไปเช็คเอาหน่อยครับ ตัวเครื่องเสียงมีติดรถไปครับ แล้วก็มีตำหนิคือประตูด้านคนขับหักหนึ่งอันนะครับ มือเปิดประตูหักหนึ่งอันกับกระจกไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงได้แค่สองบานนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ นะครับ ถ้าท่านใดสนใจรับราคานี้ได้ก็ติดต่อเจ้าของไปได้ครับ ครับ ราคาก็ต่อรองกันได้ ต่อรองกับเจ้าของได้เลย เปิดราคามาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถปี เก้าหก นะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องความสวยงามก็ไปขี่ใช้งานกันคุ้มๆครับ กันแดดกันฝน Honda Civic ตาโตครับ ขับดีวิ่งดีสไตล์ Honda ครับ พิกัดดูรถอยู่เกาะโพครับ ชลบุรี สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ